สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับผมแหมอยากจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่แนะนำว่าเป็นพระที่ อนาคตสดใสจริงๆแล้วเนี่ยคนเขาไล่เก็บกันมานานเพราะว่าเป็นราคาอ่าเป็นพระที่มีราคาจับต้องได้แล้วน่าจับต้องอย่างยิ่งแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดท่าน สายมูเนาะนะครับสายมูหรือว่าสายสมเด็จดีกว่านะครับสายสมเด็จก็ได้นะครับผมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะราคายังจับต้องได้รีบจับต้องเสียก่อนที่ราคาจะไปไกลและแพงนะครับผมครับผมหมายถึงพระ ของท่านนะครับผมสายสมเด็จองค์นี้นะครับผมนะครับ อองค์นี้ผมบอกไปเลยเนาะนะครับผมองค์นี้เป็นพระของท่านเจ้าคุณสุพจน์ครับนะครับเป็นพระของท่านเจ้าคุณสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์นะครับผม สร้างไว้เมื่อปีเขาเรียกว่ารุ่นอินโดจีนนะครับผมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และว่ากันว่าตามตำรานะครับผมท่านเจ้าคุณสุพจน์นะครับได้นำนะครับได้นำนะครับได้นำเศษผงต่างๆนะครับผมมาผสมผสานอยู่ในชุดนี้แต่เศษผงหลักเขาว่ากันว่าแทบจะเป็นบางขุนพรหมวัดระฆังล้วนเป็นเศษผงผงแตกหักวัดระฆังล้วนๆเอามาบดนะครับเอามาบดแล้วเอามากดแม่พิมพ์ในพระของท่านยุคปีแปดห้าก็คือยุคอินโดจีนนะครับผม และยังนำเข้าร่วมพิธีปลุกเสกใหญ่พิธี รุ่นอินโดจีนนะครับโดยมีโหมากันเพียบเลยครับนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่าจงคงอีเนาะนะครับหลวงพ่อจ่าหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออี ในยุคปี สองสี่แปดสี่ถึงแปดห้า เข้าพิธีใหญ่นะครับผมพิธีเดียวกันกับ พระชินราชอินโดจีนนะครับพิธีเดียวกันกับโอ้โหของขัวตาหนูพิธีเดียวกันกับที่เอามาร่วมพิธีใหญ่มากนะครับผมเรียกว่า ไม่ได้แพ้ยี่สิบห้าศตวรรษเลยนะครับผมแล้วก็พระชุดนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมราคาขยับไป หมายต้องบอกว่าสายสมเด็จขยับไปราคาใกล้ๆกันหมดเลยนะครับผมก็คือยังอยู่ที่หลักพันต้นๆไปถึงหลักพันกลางๆและไปถึงหลักพันปลายๆในองค์ที่เนื้อจัดๆอย่างองค์นี้เนื้อจัดๆและสวย ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับผม บางท่านบอกว่าไม่สนใจ ราคานะครับเพราะว่าราคาก็คืออยู่ที่ประมาณนั้น ราคานี้เอาได้เลยเพียงแต่ว่าสนใจที่ว่า พุทธคุณครับพุทธคุณสุดยอดมากคือสามารถว่ากันว่าสามารถแขวนแทนนะครับแขวนแทนสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมได้เลยนะครับผมและองค์นี้ผมอยากว่า แหมแนะนำแนะนำนะ เป็นพระที่ค่อนข้างจะหาแหมเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกว่าอะไรอะไรก็หายากก็ขออนุญาตนะครับกราบขออภัยและขออนุญาตว่า ลองหาดูก่อนได้นะครับในในพระที่ผมบอกว่าหายากนะครับนะครับลองหาดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเออทำไมมันผมผมถึงบอกอยู่แทบทุกคลิปว่าหายากก็เพราะอะไรเพราะว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ นานๆจะเจอสักหนึ่งองค์อ่ะนานๆจะเจอสักองค์อ่ะนะเราเจอพิมพ์อื่นๆทั่วๆไปเนี่ยนะครับเป็นสิบเป็นร้อยองค์ได้แต่พิมพ์เนี้ย หนึ่งร้อยองค์จะเจอถ้าไม่เกินห้าองค์อ่ะเอางี้ดีกว่าไม่เจอห้าไม่เกินห้าองค์อ่ะหรืออย่างสูงสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจอไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่โยครับเขาเรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับซึ่ง คล้ายๆกับของหลวงปู่ภูพิมพ์โยนะครับผมแต่องค์นี้เป็นของหลวงพ่อสุพจน์นะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ภูพิมพ์โยผมตกควายเลยแต่ไม่ใช่นะครับองค์นี้ยังไงก็เป็นของ ท่านเจ้าคุณสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์นะครับผมดูยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะบอกนะครับดูยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันจดจำแค่ไม่กี่อย่างนะเดี๋ยวท่านจะเป็นเลยนะครับผมแล้วก็ พิมพ์ใหญ่โยดูนะครับผมนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ไหล่เนี่ยคล้ายๆยกเลยคล้ายๆกับของหลวงตาพันไหล่ยกเลยนะนะครับไม่ใช่นะครับผม แต่องค์พระจะโยเห็นไหมครับองค์พระเนี่ยจะโยโยเอียงเอียง นะครับ องค์พระจะเอียงเอียงโยโยพอเอียงเอียงโยโยปุ๊บนะครับ นักนิยมสะสมก็ให้ฉายาพิมพ์นี้ว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับพิมพ์ใหญ่โยองค์พระจะเอียงนะครับไปทางขวามือเราองค์ซ้ายพระจะเอียงเอียงนะครับทุกองค์เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับผมจึงเรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับราคายังจับต้องได้นะครับผม เนื้อหานะครับโอ้โหเนื้อองค์นี้หนักแน่นหนึกหนึกนุ่มแน่นอยากจะบอกใช้สามนอเลยหนึกนุ่มแน่นเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตวัดก่อนเดี๋ยวจะลืมนะครับลองเอากระดาษนะครับกระดาษขาวมาขีดหรือกระดาษ เอ สี่ มาขีดตามนะครับผมพระองค์นี้บนล่างไม่เท่ากันนะครับนะครับตามหลักสูตรของการ พิมพ์โบราณนะครับพิมพ์แบบโบราณแต่แบบธรรมชาติโบราณเนาะนะครับผมพระองค์นี้นะครับความกว้างวัดจากข้างล่างนะวัดวัดจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับข้างบนจะแคบกว่าเยอะเลยข้างบนอาจจะเหลือแค่สองนิดๆหรือสองเองนะครับวัดจากตรงนี้ นะครับ สองจุดห้า เซนติเมตรคูณนะครับคูณคูณความสูง ความสูงอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรขอบอกเลยว่าพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ต้องบอกว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรนะตรงปกเลยนะเป็นพิมพ์ตรงปกของอ่าพิมพ์บางขุนพรหมเลยนะครับองค์ขนาดเข้าเท่าพระสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับผม นะครับ อ่าอีกประการหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูเนื้อนะครับทำไมผมถึงบอกว่าอยากจะใช้สามนอเลยนะครับผมหนึกนุ่มแน่น หนึกคืออะไร สองและนุ่มและเนื้อนี่แน่นมากนะครับผมนะครับแต่ราคาเดี๋ยวฟังราคาเดี๋ยวผมบอกราคาไปเลยดีไหมนะครับผมเผื่อใครเอาได้นะครับผมรีบเอาซะนะครับพิมพ์ใหญ่โยไม่ใช่หาง่ายๆครับผมนะครับผมและเป็นเนื้อผงวัดระฆังแทบจะล้วนเลยนะครับผมนะครับ ถามว่าเออทำไมเจ้าคุณสุพจน์อยู่วัดสุทัศน์ทำไม ใช้ผงวัดระฆังได้ก็ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังครับ นะเท่านี้ก็พอแล้วเนาะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะกว่านี้นะครับเช่นเดียวกับหลวงปู่หินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมโอเคนะครับผม อ่ะนะมาตรงนี้ ผมเปิดราคาให้นะครับเอาไปนะครับลองดูนะครับเอาได้รีบเอานะก่อนที่ราคาจะไปไกลแล้วองค์นี้สวยคมสมบูรณ์ไม่หักไม่บิ่นใดๆเลยนะครับผมนะครับสภาพสมบูรณ์มาก เอาไป สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับราคานี้สำหรับลูกค้าใหม่แล้วไม่ลดงดต่อนะครับผมลูกค้าเก่าก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดบวกเพิ่มใดๆนะครับผม สามพัน บาทนะครับผมรวมส่ง อี เอ็ม เอส หรือ เคอรี่ ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอน ข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ ไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมได้เงินไปแล้วขายไปแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่านได้พระไปแล้วนะครับจะอาราธนาขึ้นคอ <coughs> หรือเซียนพระภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านบอกได้เลยว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใคร <coughs> ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยครับ <coughs> ขออภัยนะครับผมมาครับนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ใครต้องการนะครับผม เบอร์นี้ไลน์นี้แคปนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้แหละครับไลน์นี้นะครับผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับผมไลน์นี้เบอร์นี้ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้นะครับผม นะครับผมยังมีคนส่งพระ มาให้ดูอยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับต้องกราบขออภัยให้เช็คอยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผม เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผมนะครับ พร้อมเช่าพร้อมโอนเท่านั้นนะครับแคปหน้าจอครับเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แด หก เก้า ห้า แปด ครับผมฟังไม่ทันกรอกลับ ฟังไม่ทันอยากรู้ราคาองค์นี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็กดไปที่ใต้ลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะมีราคาบอกอีกทีอ่ะโอเคนะครับผมจากนี้มาดูพระกันครับเดี๋ยวผมขยายใหญ่ก่อนขยายใหญ่ก่อนเนาะ ปึ๊บ ท่านดูนะครับ พระของท่านเจ้าคุณสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อผงวัดระฆังล้วนปีแปดสี่แปดห้าหรือบางท่านเรียกว่าพระสมเด็จรุ่นอินโดจีนนะครับผมนะครับ อันหนึ่งนะครับดูผิวให้ดีๆนะครับดูผิวนะครับให้แน่นๆนะครับดูเนื้อพระให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวจะมีจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ซึ่งไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดหรอกไม่ได้มีทั้งแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า สามารถใช้ดูได้ประมาณถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้ามีอย่างนี้ก็สบายใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมดูนะครับดูเนื้อหนึกแน่นก่อนดูพระให้แท้ดูพระให้ดูแบบโอ้โหแท้ดูง่ายสบายตานะครับแล้วองค์นี้เป็นพิมพ์โยนะเขาเรียกใหญ่โยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมพลิกไว้ข้างหลัง เห็นอะไรไหมครับ นะครับ พระของท่านเจ้าคุณสุพจน์วัดสุทัศน์เนื้อผงวัดระฆังล้วนองค์นี้ปีสองสี่แปดห้ารุ่นอินโดจีนนะครับผมดูนะครับ ถ้ามีเส้นๆอย่างนี้ เห็นไหมครับถ้ามีเส้นๆอย่างนี้ โอกาสแท้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัจจุบันนี้ของเก๊ทำได้นะเออต้องระวังหน่อยครับไม่เป็นธรรมชาตินะของเก๊ของแท้เนี่ยจะเป็นธรรมชาติเป็นเส้นๆคล้ายๆกาบหมาก หรือคล้ายๆทับกระดาน นะครับแต่มี อย่างเดียวก็คือเส้นตรงไม่มีขวาง มีแต่เส้นตรง นะครับไม่เคยเจอแบบแบบขวางไม่มี จะมีแต่เส้นตรงแบบนี้ ถ้าเห็นแบบนี้พลิกหลังมาเจอแบบนี้โอกาสแท้สูงแต่ต้องประกอบไปด้วยเนื้อพระด้วยเนื้อพระต้อง ต้องแท้เนื้อพระต้องหนึกแน่นนุ่มแท้แกร่งนะครับบางองค์ก็มีกระแจะเต็มไปหมดเลยนะครับบางองค์ต้องมีกระแจะเต็มองค์นี้มีด้านหลังแต่ด้านหน้าไม่มีแต่ว่าเนื้อพระหนึกนุ่มแน่นสามนอเลยเนื้อเนื้อหนึกนุ่มแน่นนะโอเคทีนี้เราก็ นะครับมาดู เดี๋ยวผมขออนุญาตหดลงมาก่อนนะครับทีนี้เราก็มาดู นะครับมาดูเนื้อ ว่าเป็นยังไง หนึกนุ่มแน่นเป็นยังไง แขวนแทนวัดระฆังบางขุนพรหมได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะแขวน ใช้พระสมเด็จโตนะครับผม เพราะนี่คือใช้เนื้อวัดระฆังล้วนๆเลยครับนะครับ ราคาจับต้องได้นะรีบจับต้องนะราคายังถูกกว่าวัดอินกู่วัดอินนะราคาถูกกว่ากู่วัดคลองข่อยนะครับ นะครับราคาถูกกว่า พระสมเด็จร้อยปีนะครับราคาถูกกว่าบางขุนพรหมศูนย์เก้า นะครับแต่ต่อไปในอนาคตไม่แน่ ไม่ใช่ไม่แน่ผมว่าแน่ๆเลยแช่แป้งเลยเนี่ยองค์พระจะโยโย่หน่อยนะครับโยไปทางขวามือขวามือเรานะครับผมซ้ายมือองค์พระเขาจึงเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะครับผม เนื้อสวยมากองค์นี้ต้องบอกว่าองค์นี้เป็นเนื้อองค์ครูก็ได้นะครับผม ซื้อไปเป็นองค์ครูยังได้เลยนะครับผม นะเนี่ยครับ อ่ะโอเคเนาะ นะครับฟังไม่ทันกรอกลับนะครับฟังไม่ทันกรอกลับนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว หน้าเก็บหน้าแขวนมากผมบอกให้เลยต่อไปเป็นหมื่นนะยังไงก็ต้องเป็นหมื่นนะพระที่มีผสมผงเก่าแล้วก็เป็นพระที่สมัยยุคอินโดจีนเข้าพิธีใหญ่อินโดจีนโอ้ใครไม่ใช้ผมว่าพลาดนะ สวยมากนะผมบอกเลยเลยว่า พลาดแล้วพลาดเลยนะครับอย่ารอให้ขึ้นห้าหกพันเจ็ดแปดพันนะครับบางท่านสวยๆเนี่ยเอาเบาๆนะเขาสตาร์ทกันที่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนและอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอกดติดตามไว้นะครับผมสวัสดีครับ